รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ด้วยความที่เทศกาลตรุษจีนใกล้เข้ามาแล้ว วันนี้รายการพุทธปัญญาภิรมย์จึงอยากจะขอชวนคุณผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องของวัดจีนและศาสนามหายาน กับนักวิชาการด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทยจีนกันสักหน่อยนะคะ เพื่อว่าจะได้ไปไหว้พระและสืบสานวัฒนธรรมกันอย่างเข้าใจมากขึ้น ในช่วงนี้ของรายการค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักนะฮะว่าเวลาไปวัดจีนเนี่ย จะมีอะไรนะครับ เราจะเจออะไรกันบ้าง เราทำความรู้จักก่อนว่า คนจีนจริงๆเนี่ยนับถืออะไรนะครับ คนจีนจริงๆเนี่ยเดิมเนี่ยนะฮะก่อนจะมีพุทธศาสนาเนี่ยคนจีนก็จะนับถือลัทธิขงจื้อนะฮะลัทธิขงจื้อ นะครับแล้ว ก็มีลัทธิเต๋านะครับแต่จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนจีนนับถือก็คือความเชื่อเรื่องวิญญาณบรรพบุรุษนะครับแล้วก็ความเชื่อเรื่องพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะฮะ อันนี้จะคู่กันไปนะครับลัทธิขงจื้อเนี่ยเขาจะสอนในเรื่องของ คุณธรรมความกตัญญูนะครับกตัญญูนี้เป็นพื้นฐานของมนุษย์นะถ้าตามหลักของขงจื้อเนี่ย คนเกิดมาต้องกตัญญู นะถ้าไม่มีกตัญญูเนี่ย ก็ไม่มีความเป็นคนนะฮะแล้วก็ จากกตัญญูแล้วก็จะต้องมีเมตตาธรรมนะ เมตตาธรรมเนี่ยเป็นหรือมนุษยธรรมก็ได้เป็นพื้นฐานของมนุษย์ แต่ส่วนเต๋าเนี่ยเต๋าก็จะสอนในเรื่องของการปล่อยวาง นะการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะฮะการกลมกลืนกับธรรมชาตินะคนจีนเนี่ยอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยมานานนะฮะ แล้วก็พอพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ย คนจีนก็รับนะรับความสอนพุทธศาสนาถ้าเราดูนะฮะขงจื้อเนี่ยจะตึงจะมีกรอบชีวิตจะต้องมีกรอบ ในขณะเต๋าเนี่ยจะปล่อยออกจากกรอบ แต่พุทธศาสนาเนี่ยที่มาเติมเต็มในวัฒนธรรมจีนก็คือพุทธศาสนาเป็นกลาง มีทั้งมีกรอบและไม่มีกรอบ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงคนจีนจึงนับถือ3อย่างนี้ไปด้วยกัน นักวิชาการตะวันตกบอกว่า คนจีนเนี่ยนับถือศาสนาปนกันมั่วนะจริงๆไม่มั่วนะฮะแต่เขามีการแบ่งแยก นะเราจะเห็นว่าในคนจีนแต่ละคนเนี่ย นะฮะเรา ถ้า เราอาจจะมี การแบ่งนะฮะเปอร์เซ็นต์ของการนับถือต่างกันนะ บางท่านอาจจะหนักทางพุทธหน่อย นะจะเป็นเถรวาทหรือมหายานก็แล้วแต่นะบางท่านก็อาจจะหนักไปทางเต๋าหน่อย ชอบนะไปหน้าบ้านจะเห็นหรือในบ้านเนี่ย ติดฮูหรือติดยันเต็มไปหมดเลยนะอันนี้ก็ออกในทางเต๋าละนะเต๋านี่มีสองแบบปรัชญากับแบบของ ไสยศาสตร์นะไสยศาสตร์ก็เรียกเต๋าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเต๋าเนี่ยจะรวมทั้งสองด้าน นะด้านปรัชญาความเชื่อกับด้าน ทางไสยศาสตร์นะอิทธิปาฏิหาริย์ก็เรียกว่าเต๋าเหมือนกัน นะ อย่างนี้เยอะนะหลายท่านก็เอียงดังนี้อาจจะความเชื่อ 100% นี่เป็นเต๋าสัก 80 นะเป็นพุทธสัก 5% นะขงจื้อก็อาจจะเหลืออยู่นะแต่บางบ้านก็อาจจะขงจื้อเยอะหน่อย 50-50 นะ อันนี้เราจะเห็นชีวิตคนจีนก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเราก็จะเห็นว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยในคนจีนเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นจุดเด่นเลยนะ เวลาคนจะศึกษาวัฒนธรรมจีนก็เข้าไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะแล้วบางทีก็เรื่องราวต่างๆก็สนุกมากแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องมหายานนะพุทธศาสนามหายานเนี่ยจริงๆพุทธศาสนาเนี่ยเข้าไปในจีนเนี่ยทุกๆนิกายนะ เข้าไปในจีนประมาณ 2,000 ปีนะครับ นะฮะเก่าแก่ไหมครับ ในประเทศจีนปัจจุบันเนี่ยเขาสรุปแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยโดยตำนานเชื่อกันว่าพุทธศาสนาเข้าในจีนเนี่ยเมื่อประมาณพ.ศ. เมื่อประมาณสัก ราชวงศ์ฮั่นนะฮั่นตะวันออกเรียกว่าจักรพรรดิฮั่นหมิงตี้นะมีตำนานเล่าว่า ท่านเนี่ย สุบินคือฝันเห็นพระพุทธรูปคือฝันเห็นรูปทองคำ เป็นรูปมนุษย์นะแล้วท่านก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะ ไอ้รูปปั้นอย่างเงี้ยหรือรูปมนุษย์เนี่ยใครก็ไม่รู้นะลอยมาโอ้สีรัศมีสีทองเลย ก็มีขุนนางคนหนึ่งผู้เฒ่านะเป็นอำมาตย์อาวุโสก็บอกว่า อ๋ออันเนี้ยตะวันตกเขาเรียกว่าพระพุทธเจ้า นะบ้านเราไม่มีนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตะวันตก นะถ้าพระองค์สนพระทัยก็ต้องหาใครเดินทางไปที่ตะวันตก นะไปหาข้อมูลหรือสืบข่าวมาอะไรต่างๆนะ อันนี้ก็เลยท่านก็เลยส่งทูตไป ปรากฏทูตเดินทางมาถึงประมาณเอเชียกลางชายแดนจีนนะ ก็เจอพระสององค์ พระอินเดียเลย กำลังเดินทางมา ก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วท่านเป็นใครพระท่านก็บอกว่า อ๋ออาตมาเป็นพระในพุทธศาสนาก็บอกว่าไอ้พุทธศาสนานี่มันเกี่ยวข้องกับรูปทองคำไหม ก็เล่าเรื่อง พระสุบินของฮ่องเต้ก็บอกนี่แหละอย่างนี้แหละเรียกว่าพระพุทธเจ้า ที่เรานับถือนี่แหละเราจะไปเผยแพร่ธรรมะก็เลยเชิญเข้ามาในเมืองหลวงตอนนั้นฮ่องเต้ประทับอยู่ที่ลั่วหยางนะ นครหลวงราชวงศ์ฮั่นมีสองเมืองนะตะวันออกคือลั่วหยางตะวันตกคือฉางอาน นะคือทำไมต้องมีเมืองหลวงหลายเมืองเพราะว่าเวลาแต่ละฤดู นะก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปรพระราชฐานอะไรต่างๆนะทีนี้อย่างของ พอพระมาถึงเนี่ยท่านก็เลยให้สร้างวัดนะแรกๆยังไม่มีวัดนะไปอยู่ที่เหมือนกับกรมพิธีการทูตนะ ก็เลยอยู่ในจุดนั้นจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยพระองค์ก็เลยอุทิศตรงนี้เป็นวัดนะเพราะนั้นไอ้กรมของจีนเนี่ยเดิมเนี่ยเขาใช้อักษรจีนว่ายี่ นะที่เราอ่านว่าเล่งโนยี่อะไรยี่เนี่ยนะเดิมมันเป็นส่วนราชการ นะแต่ตอนหลังเนี่ยปรากฏว่าก็เลยคำว่ายี่เลยกลายเป็นวัดไปเลย นะเพราะนั้นวัดเนี่ยเวลาเราเรียกเซี่ยวหลิมยี่ เล่งโนยี่เนี่ยอันนี้ก็คือยี่เนี่ยเป็นเดิมมันมาจากสมัยราชวงศ์ฮั่นนะทีนี้เราวัดจีนก็เริ่มเกิดขึ้นมานะฮะหลวงพ่อทั้งสององค์ท่านก็ค่อยๆเผยแพร่ธรรมะแล้วก็มรณภาพไปปัจจุบันจุดที่ท่านมาถึงจีนครั้งแรกเนี่ยก็คือ ที่เรียกว่าวัดม้าขาว อยู่ที่เมืองลั่วหยางนะถือว่าเป็นวัดจีนแห่งแรกในตำนาน นะครับในตำนานเลยถือว่าเป็นวัดจีนที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ แล้วปัจจุบันก็ยังอยู่นะปัจจุบันถ้าใครไปเที่ยวเมืองลั่วหยางก็จะเห็นวัดม้าขาวนะฮะ ทีนี้ชาวพุทธจีนเนี่ยพอมีวัดแล้วมีอะไรแล้วเนี่ย การสร้างวัดก็ค่อยๆพัฒนามานะฮะค่อยๆพัฒนามา จนกระทั่งถึงยุคที่รุ่งเรืองเนี่ยนะฮะสมัย ราชวงศ์เหนือใต้สมัยราชวงศ์ถังอะไรต่างๆวัดจีนก็มีรูปแบบสมบูรณ์แบบอาคารจีนส่วนใหญ่จะหันหน้าทิศใต้นะครับเวลาเข้ามาเนี่ยก็จะเข้าจากทางประตูทิศใต้ แล้วเราก็จะเจออาคารหลายหลังมากเลย นะเวลาเราไปวัดจีนเนี่ยทุกแห่งจะเหมือนกันหมด นะครับเป็นแบบแผนเดียวกัน ทั่วประเทศนะครับวัดจีนทุกแห่งเนี่ย นะเป็นมาตรฐานแล้วก็รูปแบบนี้ก็เอาไปสร้างของวัดใน รูปอย่างนี้จะชัดขึ้นนี่เป็นภาพวาดนะฮะแต่เป็นดีไซน์เนี่ยประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นละ นะเป็นหลังที่1นะหลังที่2หลังที่3อะไรต่างๆเนี่ย นะแล้วก็มีอาคารประกอบนะ ก็คือรูปแบบวัดจีนทุกแห่งก็จะเป็นทรงเนี้ยนะฮะ ทางเข้าที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นซุ้มประตูนะบางแห่งเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับ ซุ้มประตูวัดนะครับเป็นเหมือนกับซุ้มประตูทางเข้า นะ และจากซุ้มประตูพวกนี้นะฮะอันนี้คือประตูใหญ่ ทางพุทธศาสนาจีนเนี่ยเขาให้ความหมายว่า เป็นประตูที่ ประตูแห่งการพ้นทุกข์ นะ หมายความว่าเวลาเข้ามาเนี่ยก็คือเข้าสู่แดนธรรมะ นะอย่าต้องเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์นะทีนี้ของพุทธจีนเนี่ยเราจะสังเกตว่า ประตูแรกเนี่ยนะฮะ ประตูแรกเนี่ยเขาก็จะมีช่องนะครับ อาจจะมีหลายทาง3ทางหรือ5แล้วแต่ขึ้นอยู่ขนาดวัด นะแต่ว่าพอเข้า มาอีกหลังหนึ่งเนี่ย เข้ามาหลังที่2เนี่ย จะมีทางเดียว นะเขาก็จะมีทางเดียว นะ ตัวนี้จะเป็นตัวอาคารแรกนะครับอาคารแรกส่วนใหญ่เนี่ยอาคารแรกเนี่ยมักจะ ตั้งจตุโลกบาล รวมทั้งพระศรีอริยเมตไตรนะครับ แต่ว่าวัดเนี้ยที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยวัดหลงหัวเนี่ยท่าน มีหลายหลังเพราะนั้นพระศรีอานจะอยู่หลังแรกจตุโลกบาลจะอยู่อีกที่หนึ่ง จะเหมือนวัดเล่งโนยีนะครับ ทีนี้เรารู้จักตรงนี้ สังเขปก่อนนะลักษณะวัดจีน แล้วอุโบสถหรือวิหารสำคัญวัดจีนจะอยู่ตรงไหน นะฮะ วิหารสำคัญเนี่ยพอถัดจากหลังที่หนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่อุโบสถก็จะอยู่ตรงจุดกลางศูนย์กลางของวัด ก็คือหลังกลาง นะแต่จีนเนี่ย จะต่างกับไทยนะไทยเราเนี่ยเรานิยมสร้างโบสถ์ให้ใหญ่ใช่ไหมฮะจริงๆโบสถ์เนี่ยเป็นที่สำหรับทำสังฆกรรมเฉพาะของพระ ในของไทยดั้งเดิมเนี่ยอุโบสถก็เล็กนะฮะในสมัยสุโขทัยเนี่ยเราสร้างอุโบสถไม่ใหญ่เฉพาะพระ พอยังพอกับพระในวัด แต่พอมาถึงสมัย อยุธยาเนี่ยเราเกิดประเพณีลูกผู้ชายอายุครบบวชต้องบวชใช่ไหมเราก็เลยทำโบสถ์ให้ใหญ่ๆเพื่อให้คนเข้ามาในโบสถ์ได้เห็นการบวชได้อนุโมทนามันก็เลยเกิดธรรมเนียมสร้างโบสถ์ใหญ่ๆนะ ไทยก็เลยเปลี่ยนนะโบสถ์จะใหญ่นะวิหารจะเล็กแต่ว่าของจีนเนี่ยวิหารเขาจะใหญ่ วิหารกลางเนี่ย ก็เวลามีพิธีใหญ่ๆก็ใช้เป็นอุโบสถด้วยนะฮะก็จะอยู่ตรงกลาง นะครับเป็น ภาษาจีนมักจะเรียกว่า ต้าฉงเป่าเตี้ยนนะก็คือวิหารใหญ่ วิหารของพระพุทธเจ้านะฮะ ก็จะในนั้นก็จะมีพระพุทธรูปนะฮะเราค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีนะฮะวิหารแรกเนี่ยจะเรียกว่า เทียนหวังเตี้ยนเทียนหวังเตี้ยนก็คือวิหารของจตุโลกบาล นะหรือบางแห่งก็จะเรียกว่า เป็นวิหารพระเมตไตรนะก็คือมี่เลอเตี้ยนนะ ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะพบเห็นในวัดจีนนะฮะแล้วส่วนสองข้างซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นวิหารพระโพธิสัตว์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปวัดจีนเนี่ยเวลาไหว้ว่ายังไงก็ไหว้ตรงกลางนี่ก่อน นะฮะส่วนใหญ่เนี่ย วัดจีนเนี่ยจะเป็นไม้นะฮะถ้าในประเทศจีนเนี่ยบางทีเขาจะไม่ให้ไปจุดธูปในตัววิหาร เราก็จุดอยู่ข้างนอกก็ได้ นะเขาจะมีกระถางใหญ่ๆอยู่ตรงเนี้ยนะฮะก็จุดอยู่ข้างนอก นะครับ การจุดธูปเนี่ย เวลาเราพบในประเทศจีนเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าจุดธูปเนี่ยเราไม่รู้สึกว่ามันรบกวนเรานะ ไม่ทำให้แสบตาเพราะว่าเวลาอย่างในประเทศจีนอากาศหนาวเนี่ยธูปเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอม นะฮะแล้วก็มีความอบอุ่น นะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยบางทีร้อนไปนะ อย่างเราไปวัดมังกรเนี่ยโอ้โหจุดธูปจนเรา แสบตานะฮะท่านก็อาจจะจุดน้อยหน่อยก็ได้นะจุดน้อยหน่อยก็ได้นะแต่คนจีนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมีกลิ่นธูปหรือ มีควันธูปไม่หยุดนะ เพราะฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ยไอ้จุดที่มีควันธูปไม่หยุดก็ยังมีวัดเล่งโนยีที่หนึ่ง หรือว่าศาลเจ้าพ่อเสืออย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อย่างในต่างประเทศอย่างที่ไต้หวันเนี่ยที่ไทเปเนี่ย วัดหลงซานซื่อเนี่ย จุด24ชั่วโมงคนไหว้24ชั่วโมง นะเขาไม่ปิดประตูเลยนะฮะจนตอนหลังเนี่ยเดิมวัดนี้มีพระอยู่ตอนหลังพระย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าคนไหว้ทั้งวันนะฮะ ตอนหลังพระต้องหาที่อยู่ใหม่แล้วเวลามีพิธีท่านก็มาสวดมนต์นะ อันนี้คือลักษณะวัดจีนนะครับ นะฮะเราพอทราบลักษณะแล้วทีนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดจีนเนี่ยนะครับ ผมจะไล่มาตั้งแต่ พอเวลาเราเข้าประตูมาเนี่ยเราจะเจอพระโพธิสัตว์ที่เฝ้าประตู นะอันนี้บ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นอันนี้เราเรียกว่า วัชระโพธิสัตว์ วัชระโพธิสัตว์ภาษาจีนเรียกว่าจินกังจินกังเนี่ยภาษาแต้จิ๋วเรียกว่ากิมกังนะกิมกัง กิมกังซิงหรือกิมกังพอศักก็ได้นะ หมายถึงว่าเป็นโพธิสัตว์ที่ ถือวัชระหรือกระบองเนี่ยไอ้กระบองเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นผู้อารักขาพระพุทธเจ้า นะในมหายานเนี่ย เราจะแบ่งนะ เราจะแบ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นหลายชั้นนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหายานเนี่ย ถ้าเราดูจากรูปนี้เขาจะวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เป็นลำดับชั้นไว้ นะชั้นสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้า นะฮะชั้นที่สองก็คือพระโพธิสัตว์ นะ พระพุทธเจ้าก็จะมีพระสาวกเป็นบริวารนะพระโพธิสัตว์ก็จะมีบริวารเป็นพวกเทพต่างๆนะแล้วลงมาอันนี้ก็โพธิสัตว์นะฮะ แล้วก็จะมีจตุโลกบาลนะ เรียกว่าเป็นผู้รักษาพระธรรมหรือว่า อันนี้ก็เป็นธรรมบาลสององค์นะเป็นผู้อารักขาพระธรรม เพราะฉะนั้นในวัดจีนก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พื้นฐานของชาวพุทธจีน เราอาจจะรู้สึกว่า ไม่เหมือนกับที่เรารู้จักหรือเราอาจจะคิดว่าอันนี้เป็นเทพเจ้าทั้งหมดแต่จริงๆนี่คือพระโพธิสัตว์กับพุทธเจ้าของมหายาน นะของพุทธศาสนามหายาน นะทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเข้าไปเนี่ยเราจะสังเกตจากรูปเนี้ยนะฮะรูปภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่า เวลาเราเข้าวัดเนี่ยเราก็เหมือนกับเราจะเข้าไปสู่แดนสุขาวดี นะไปพบพระพุทธเจ้าเมื่อเราจะเข้าสู่แดนสุขาวดีเนี่ย เราก็เดินเข้าไปจาก ด้านล่างก่อน สวรรค์ชั้นแรกๆก่อน แล้วเราก็จะไปพบพระโพธิสัตว์องค์แรก นะองค์เนี้ยนะฮะองค์เนี้ยนะถัดจากวัชระหรือว่ากิมกังเนี่ยซึ่งเป็นผู้รักษาวัดเนี่ยนะฮะ เราก็จะเห็นว่าเข้าไปเนี่ยจะถึงชั้นแรกนะ ชั้นแรกก็จะเจอ จตุมหาราชนะ อันนี้คือจตุโลกบาลแบบจีนนะฮะสี่องค์เนี้ยนะครับ จตุโลกบาลแบบจีนนะ ในวัดจีนทุกแห่งนะฮะเราจะพบจตุโลกบาลเนี่ยนะฮะ ทุกแห่งเลยนะครับ จตุโลกบาลเนี่ย เป็นคติอินเดียนะครับ แต่ว่าจีนเนี่ยรับเข้ามาพร้อมพุทธศาสนา นะครับ แล้วก็ มีความนิยมขึ้นมาในสมัยราชวงศ์ถัง นะฮะมีพระสูตรมหายานกล่าวว่า ถ้าประเทศไหนเนี่ยที่ตั้งมั่นอยู่ในประชาชนพระมหากษัตริย์ผู้ปกครองประเทศเนี่ย นับถือพระรัตนตรัยนะรักษาศีลปฏิบัติตัวเป็นคนดีจตุโลกบาลท่านจะคุ้มครองรักษาให้ประเทศนั้นเจริญรุ่งเรือง เพราะนั้นตั้งแต่ราชวงศ์ถังมาเนี่ย ก็เลยเกิดธรรมเนียมนิยมว่าสร้างจตุโลกบาลให้บูชาในวัด นะแล้วก็นิยมทำอยู่ด้านหน้า นะเหมือนกับ ทำไมต้องอยู่ด้านหน้านะฮะอุปมาว่าเวลาเราจะเข้าไปสู่สวรรค์เนี่ยพระพุทธเจ้าจะประทับอยู่ยังแดนสุขาวดีใช่ไหมขั้นสูงเพราะฉะนั้นเราจะเจอสวรรค์ชั้นล่างก็คือชั้นจตุมหาราช ก็นั้นต้องไปเจอก่อนนะจากโลกมนุษย์ขึ้นไปเนี่ยนะฮะเราจะไปเจอชั้นจตุโลกบาลก่อน นะฮะ องค์แรกเนี่ยถือพิน ชื่อว่าท้าวทัตตรัตน์นะทัตตรัตน์เป็น จตุโลกบาลทิศตะวันออก องค์ที่สองเนี่ยจะถือดาบเรียกว่าท้าววิรุฬหกนะฮะอยู่ทิศใต้ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะถืองูนะเป็นท้าววิรูปักษ์อยู่ทิศตะวันตก และส่วนทิศเหนือก็คือท้าวเวสสุวรรณ เรียกอีกอย่างว่าท้าวกุเวน นะท่านจะประจำอยู่ทิศเหนือ นะเป็นเจ้าแห่งยักษ์ ถือเป็นฉัตรบางแห่งก็ทำเป็นร่มก็ได้นะฮะอาวุธเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะฮะอาวุธจตุโลกบาลเนี่ยบางทีเขาทำสลับกันเพราะนั้นนี่ต้องระวัง เราต้องสังเกตดูว่าหน้าตาอะไรต่างๆบางทีไปแต่ละที่เนี่ย อาวุธจะสลับกันท้าวเวสสุวรรณเนี่ยถ้าไม่ถือร่มเนี่ยก็จะถือเจดีย์ จะถือเจดีย์นะครับ อาจจะสลับกันนะหรือว่าถ้าท้าวเวสสุวรรณถือเจดีย์เนี่ย เขาก็จะเอาร่มไปให้องค์อื่นถือหรือฉัตรเนี่ยเอาไปให้องค์อื่นถือ นะเพราะฉะนั้นเราเวลาเราต้องสังเกตนะอาจจะสลับกันหน่อยนึง นะฮะ อันนี้เราจะเห็นว่าอย่างเราไปวัดเล่งโนยี่เราจะเห็นว่าก็มีสี่องค์นี้เหมือนกันใช่ไหมฮะ ตอนผมเด็กๆนะครับเวลาเข้าไป ตามแม่ไปวัดเล่งโนยี่เนี่ย โอ้เข้าไปผมพอวิหารอันเนี้ยวิหารแรกเนี่ยผมจะกลัวมากนะฮะเพราะสมัยก่อนเนี่ย มันจะดำนะฮะดำน่ากลัวเมื่อก่อนเนี่ยไอตอนเราเป็นเด็กนะฮะ เราเป็นเด็กเรารู้สึกว่ากลัวมากนะฮะผมจะวิ่งเลยพอมาถึงประตูเนี่ย พอชำเลืองเห็นว่าโอ้ใช่แล้วจุดนี้นะ ก็จะวิ่งเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปข้างใน นะฮะทุกครั้งอะฮะจนโตเป็นหนุ่มโตเป็นผู้ใหญ่นะตอนหลังเข้าไปไหว้พระอาจจะหลวงพ่อตอนหลังท่านปิดทองใหม่ก็ได้นะท่านปิดทองอะไรทำตู้กระจกแต่เมื่อก่อนมันดำมากแล้วก็น่ากลัวนะฮะแล้วเด็กๆเนี่ยเราจะรู้สึกกลัว นะตอนหลังๆมาดูท่านก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นี่ไม่เห็นน่ากลัวเลยนะเราเป็นเด็กนะตอนนั้นเราโง่เองนะฮะเป็นเด็กโง่เองนะแต่ว่าก็รู้สึก ไปวัดจีนทุกแห่งก็จะเจอนะครับแต่ที่เซี่ยงไฮ้นี่เขาทำหน้าตาท่านไม่ดุนะ ทีนี้ พอเข้ามาเนี่ย ในวิหารบางแห่งเป็นสองแห่งแต่บางแห่งเป็นที่เดียวกันเนี่ย เราจะเห็นองค์นี้ก่อนนะครับถ้าถามท่านทั้งหลายก็จะบอกว่า พระสังกัจจายใช่ไหม เราจะเรียกพระสังกัจจายถูกไหมฮะ องค์เนี้ยจริงๆแล้วคนจีนเรียกว่าพระศรีอารยเมตไตร เราไม่ได้เรียกพระสังกัจจายนะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเอาละคนไทยเราเรียกพระสังกัจจายจีน นะ จนบางคนมาปนกันนะ องค์เนี้ยนะฮะจีนเนี่ยเรียกว่าจีนเนี่ยทำ รูปพระศรีอริยเมตไตรสองแบบ นะครับแบบนี้คือแบบที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ย อีกแบบหนึ่งก็คือ ท่านจะทำเป็นรูปทรงเหมือนพระโพธิสัตว์ นะฮะ แบบนี้นะ เหมือนพระโพธิสัตว์ ที่เราพบทั่วๆไปอย่างนี้เป็นแบบอินเดีย นะ ก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นวัดหลงหัวที่เซี่ยงไฮ้นะฮะ ก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะแต่คนก็ไม่ค่อยรู้นะฮะคนมักจะเห็นพระโพธิสัตว์แบบนี้ก็เหมาเป็นกวนอิม นะหรือเหมาเป็น เทพเทวดาอะไรไปนะแต่จริงๆแล้วอันนี้คือพระศรีอานเหมือนกันนะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเราสังเกตง่ายๆคืออยู่ตรงกลางของวิหารหลังแรกเนี่ย วิหาร เทียนหวังหรือว่ามี่เลอร์เนี่ยนะฮะวิหารแรกเนี่ย จะอยู่ตรงกลาง นะ ท่านประทับอยู่บนพระศรีอานปัจจุบันเนี่ย ท่านยังไม่ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าถูกไหมฮะเพราะนั้นท่านประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต นะชั้นดุสิตนะเพราะนั้นตรงกึ่งกลางเนี่ยนะก็เป็นที่ประทับของพระศรีอริยเมตไตร นะ คือพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะครับ แบบนี้นะฮะเราจะพบทั่วไปเลย นะ ขอเล่าหน่อยว่าทำไมเป็นพระศรีอานได้ยังไงทำไมไม่ใช่พระสังกัจจายพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะฮะแรกๆเข้าในจีนก็เป็นรูปโพธิสัตว์อย่างที่เห็นไปแล้ว แต่ว่าพอมายุคประมาณปลายราชวงศ์ถังเนี่ย มีหลวงพ่อองค์หนึ่งนะเขาเรียกว่าหลวงพ่อถุงย่าม นะภาษาจีนเรียกว่าโป่ต่อห่อเสียงนะแปลว่าหลวงพ่อถุงย่ามคือท่านเป็นพระอ้วน แล้วจะถือถุงย่ามใบหนึ่งไปไหนเนี่ยแต่งกายก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะ ด้วยความอ้วนมากก็อาจจะเสื้ออะไรก็หลุดหลุดลุยๆนะแต่ท่านจะเดินบิณฑบาตอยู่ในตลาด คนก็จะชอบพูดคุยกับท่าน ก็จะเอานู่นเอานี่ถวายท่านอยู่เรื่อย ท่านก็ใส่ถุงย่าม ไอ้ถุงผ้าเนี่ยนะ ใส่ทุกอย่างอยู่ในถุงอันนั้น แล้วก็พอได้จำนวนหนึ่งก็แบกขึ้นบ่า นะถ้าแบกไม่ไหวท่านก็ลากอยู่ตามตลาดนั่นน่ะเดินไปเดินมาแต่ท่านจะชอบพูดปริศนาธรรมให้ชาวบ้าน นะคนก็ถูกใจมากชอบมาฟังธรรมะบางทีก็ไปหามุมหนึ่ง ของชุมชนแล้วท่านก็นั่งฉันอาหารหรืออะไรของท่านไปก็จะมีคน มาหาท่านเรื่อย ให้ท่านสอนธรรมะอะไรต่างๆเด็กๆก็ชอบแวดล้อมท่าน คือเด็กจะสนใจว่าท่านใส่อะไรในถุงบ้าง นะก็จะพยายาม ล้อมท่าน พอท่านนั่งลงไปปุ๊บเนี่ยถุงก็ท่านก็จะวางเด็กก็จะมาลื้อถุงเล่น นะแล้วท่านก็ดึงหยิบของทุกอย่างมาให้ดู ก็เขาบอกว่าของนั้นเยอะมากเลยเต็มไปหมดเลยแล้วเก็บก็เก็บเข้าไปในถุงแล้วก็มัด แล้วมันใส่ไปได้ยังไงนะบางคนก็บอกว่าท่านต้องมีวิชาแน่เลย นะหลวงพ่อเนี่ยนะฮะ ก็มีบันทึกเล่าอย่างนี้นะฮะแต่มันมีบันทึกอีกฉบับหนึ่งคนคนนี้ตอนหลังได้เป็นนายอำเภอ เขาเล่าว่า มีครั้งหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ย ได้ เห็นตอนที่ท่านสงน้ำที่หลังของท่านน่ะ มีตาอีกคู่หนึ่งเขาก็ตกใจเขาบอกว่าหลวงพ่อเป็นพระพุทธเจ้านี่ทำไมถึงมีตาข้างหลังนะคือจริงๆคำว่าตาข้างหลังเนี่ยมันเป็นศัพท์ธรรมะ ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านจะมีตาเหนือมนุษย์ธรรมดาตาแห่งการพ้นทุกข์ นะตาแห่งการดับกิเลสอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยในเรื่องเล่าเนี่ยเขาบอกว่าท่านมีตาจริงๆอยู่ที่หลัง นะก็เป็นเรื่องเล่านะฮะแล้วก็เป็นบันทึกอย่างนี้ ก็เลยแล้วหลวงพ่อบอกว่าเอ้ยอย่าไปบอกใครเรื่องนี้เป็นความลับเจ้าเป็นลูกศิษย์รู้ได้นะเขาก็บันทึกเรื่องนี้ไว้นะ แต่ว่าอาจจะบันทึกเป็นปริศนาธรรมหรือเปล่าเราไม่ทราบนะแต่บันทึกว่าหลวงพ่อท่านมีลักษณะบางอย่างน่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือโพธิสัตว์ผู้วิเศษอะไรอย่างนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เขาติดตามท่านอยู่ประมาณ2 ปีวันหนึ่งท่านก็บอกว่าเจ้าจะติดตามเราต่อไปไม่ได้ละนะ ดวงชะตาชีวิตเจ้าเนี่ย จะต้องเดินทางไปสอบนะ วันหน้าเจ้าจะได้ทำราชการ เวลาของเราจะหมดละ เราจะต้องดับ นะดับขันของเราละเพราะฉะนั้นเราต้องแยกทางกันนะ พอวันรุ่งขึ้นเจ้าต้องแยกทางกับเราละนะ ท่านก็สั่งอย่างนี้แล้วอันนี้ก็เลยล่ำลาท่าน นะแล้วก็ไปสอบหลังจากนั้นก็ได้เป็นบัณฑิตจริงนะ ทีนี้ส่วนหลวงพ่อเนี่ย หลังจากแยกทางกับบัณฑิตคนนี้เนี่ยนะท่านก็กลับไปที่วัดที่ท่านบวชนะ แล้วก็บำเพ็ญสมาธินะฮะ จนวันหนึ่งท่านก็มรณภาพนะฮะมรณภาพที่ตรง เป็นตรงระเบียงวัดนะแต่ว่าก่อนที่ท่านมรณภาพเนี่ยหินที่ท่านนั่งเนี่ย ก้อนหินนั้นน่ะท่านมีเขียนคำกลอนภาษาจีนไว้ นะเขียนว่า พระเมตไตรนะ ก็คือ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะฮะเรียกแบบย่อๆว่าพระเมตไตรพระเมตไตรเนี่ย เกิดมา เป็นแสนแสนครั้ง นะเพื่อมาโปรดมนุษย์แต่มนุษย์ไม่รู้จัก เขียนอยู่ข้างๆแล้วท่านนั่งสมาธิมรณภาพ แล้วพอรุ่งเช้าพระในวัดมาเจอก็โอ้หลวงพ่อท่าน มรณภาพแล้วท่านก็นั่งอยู่ในท่าสมาธิอย่างนั้น นะเขาก็เลยทำศพท่านเสร็จอะไรเขาก็เลยสร้าง รูปท่านไว้บูชาในวัด เรื่องนี้เล่าไปคนก็เลยบอกเอ๊ะหรือว่าท่านก็คือพระศรีอริยเมตไตรลงมาโปรดสัตว์แต่เราไม่รู้จักท่าน นะตั้งแต่นั้นมาในเมืองจีนเนี่ยก็เลยนิยมสร้างรูปพระศรีอานเป็นรูปท่าน นะ ก็เลยเกิดมาตั้งแต่ประมาณราชวงศ์ซ่งนะแล้วก็แพร่หลายมาถึงปัจจุบัน
อาจารย์เศรษฐพงศ์ยังมีข้อมูลแนวลึกอีกมากมายมาให้รับชมกัน แต่คงต้องเป็นวันพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้วันแห่งความรัก ปรางและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคน ขอส่งความรักความปรารถนาดีไปยังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ